พระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือที่เรียกท่านว่าพระตะวันอิทธิโชโต กล่าวความก่อนสมัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัยนั้นพระอาจารย์ยังเป็นฆราวาสอยู่ ด้วยความที่ชอบเรียนในวิชาคนอื่นๆที่เข้าหาว่าเป็นสิ่งงมงาย ในส่วนตัวพระอาจารย์ชอบหนุมานกับลิงมากๆพระอาจารย์ก็ได้ศึกษาถามว่าหนุมานหรือลิงสายไหนที่ว่าดี ก็ได้ไปพบคนเก่าๆแก่ๆได้เล่าว่าสมัยหลวงพ่อกวยท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็เป็นอาจารย์สักยันต์และลายสักหนุมานนำทัพเป็นที่รู้จักกันทั่วพระอาจารย์ก็เลยออกตามหาจนไปพบกับโยมพี่โอวัดจันทร์และได้ให้โยมพี่ช่วยหาข้อมูลว่า ศิษย์หลวงพ่อกวยท่านใดยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ไปพบกับปู่ทรงลอดเหล็กที่เป็นมือสักและมือตอกมีดหมอให้กับหลวงพ่อและบวชอยู่กับหลวงพ่อกลวยมานานที่สุดดังนั้นพระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปพบกับปู่ทรงลอดเหล็กไปพบครั้งแรกคุยกับท่านและขอเรียนวิชากับท่านท่านก็บอกว่าไม่สอนฉันไม่มีอะไรไม่ได้เก่งอะไรพระอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรและก็เดินทางกลับบ้าน อยู่มาอีกไม่นานพระอาจารย์ก็เดินทางไปหาปู่ทรงอีกครั้งเป็นครั้งที่สองก็ไปขอเรียนวิชาอีกแต่ปู่ทรงก็บอกอีกว่าฉันไม่มีวิชาจะสอนอะไรใครได้ และพระอาจารย์ก็ต้องเดินทางกลับเช่นเคย จนมาครั้งที่สามพระอาจารย์เดินทางไปหาปู่ทรงอีกครั้งแต่แวะเข้าไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัดก่อนและขอตั้งสัจจะกับหลวงพ่อกวยว่า หลวงพ่อครับผมนายตะวันเกิดมากมีหรืออาจารย์แจ้จะขอไปเรียนวิชากับหลวงพ่อ กับปู่ทรงลอดเหล็ก ถ้าผมมีบุญที่จะได้เรียนขอให้หลวงพ่อดลใจให้ปู่ทรงยอมสอนวิชาให้ผมและรับผมเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อด้วยนะครับ และผมขอให้สัจจะว่าจะนำมาช่วยวัดช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตน และจะรับเลี้ยงดูปู่ทรงเดือนละ สามพัน บาททุกเดือนจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าผมผิดสัจจะให้กับหลวงพ่อไว้ขอให้ผมไอ้แจ้คนนี้มีอันเป็นไปตายโหงตายห่าตายไม่ดีชิบหายภายในสามวันเจ็ดวัน และถ้าปู่ทรงยอมสอนวิชาของหลวงพ่อให้ผมผมจะบวชแก้บนให้หลวงพ่อหนึ่งพรรษาและจะเดินธุดงค์จากวังน้อยมากราบหลวงพ่อที่วัด เมื่อบอกกล่าวหลวงพ่อจบพระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปหาปู่ทรงและก็ได้คุยกับปู่ทรงว่า ปู่ครับผมขอเรียนวิชากับปู่ได้ไหมแต่ไม่รู้เพราะความบังเอิญหรือหลวงพ่อดลใจปู่ทรงปู่ทรงก็ตอบพระอาจารย์ว่า สายนี้เขาแรงนะ หลวงพ่อเขาคนจริงนะ ถ้าอยากเรียนวันพฤหัสบดี เองก็จะเตรียมเครื่องของไหว้ คู่บายสีผ่านห้ามา ปู่จะประสิทธิ์ประสาทสอนให้ ซึ่งเป็นที่น่าแปลกมากๆ ครั้งนี้ปู่พูดจาดี และยิ้มคุยดีกับพระอาจารย์มากๆ พอได้เรียนวิชากับปู่ พระอาจารย์ก็บวชตอนปีห้าแปด พอออกพรรษาก็ได้เดินธุดงค์ตามที่ให้สัจจะกับหลวงพ่อกวย โดยเดินจากวังน้อยไปวัดโสสิตารามไปกราบหลวงพ่อกวย พอแก้บนหลวงพ่อจบ พระอาจารย์ก็ได้สึกออกมาอยู่บ้านเหมือนเคย จนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์ได้ถึงการมรณภาพลง ก็ไม่มีใครมาดูแลรักษาวัด ตอนนั้นพระอาจารย์ก็ได้ไปสักยันต์อยู่ที่เมืองนอก ทางคณะสงฆ์กับชาวบ้านก็ได้ร่วมกันปรึกษาจะหาพระที่ไหนมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์กันดี จนชาวบ้านของ ยี่สิบเจ็ด ลงความเห็นกับหลวงพ่อวัดตาดงอยากขอให้พระอาจารย์มาบวชเพื่อดูแลศาสนาที่วัดน้อมประชาสรรค์นี้ แต่ตอนนั้นพระอาจารย์ยังอยู่เมืองนอกนะ ก่อนจะกลับไทย พระอาจารย์ได้ฝันเห็นหลวงพ่อกวยว่า พระอาจารย์ได้ไปที่วัดหลวงพ่อ ได้เห็นหลวงพ่อเดินอยู่ในวัด และพระอาจารย์ได้เดินไปกราบที่เท้าของท่าน แต่ในฝันร้องไห้หนักมากๆ ด้วยความปิติใจและหลวงพ่อได้ดึงสังฆติที่บ่าท่าน ยื่นให้พระอาจารย์และพูดว่า เองรับไว้นะ สักวันเองจะต้องใช้มันแทนข้า ในฝันพระอาจารย์รับจากมือท่านและร้องไห้หนักมาก ไม่รู้ว่าเพราะอะไร จนได้กลับเมืองไทย ชาวบ้าน ชาวบ้านและหลวงพ่อวัดตะคงได้เรียกมาคุย หารืออยากให้พระอาจารย์บวชและมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์ เองจะรับหน้าที่นี้ไหม พระอาจารย์ถึงกับน้ำตาไหล เลยว่าจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น และพระอาจารย์ก็ตกลงที่จะบวชเพื่อศาสนาและเพื่อสืบทอดวิชาสายหลวงพ่อกวยด้วยความเต็มใจ บวชในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดตาดง และได้รับฉายาทางพระว่า อิทธิโชโต ถ้าฉันไม่ทำจริง เรียนไม่จริง ฉันคงไม่อยู่ถึงทุกวันนี้หรอกนะ ฉันถือสัจจะที่สุดในชีวิตฉัน ทุกคนคิดเอานะ อย่าเชื่อฉัน จนกว่าจะได้มารู้จักคนอย่างฉัน ให้ดีพอซะก่อน ฉันไม่ได้เก่ง แต่ครูของฉันท่านเก่ง ศิษย์สายบารมีครูแรง พระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์ หรือพระตะวัน อิทธิโชโต